จากภูมิต้านทานแบบไม่จำเพาะหรือแบบ non-specific ที่ได้อธิบายไปแล้ว เมื่อมีแบคทีเรียเข้ามาในร่างกายและฟาโกไซต์จำได้ เพราะมีโปรตีนหรือสารอื่นบนผิวแบคทีเรียที่ฟาโกไซต์รู้จัก ก็เพียงพอที่ฟาโกไซต์จะเข้ามาจับแบคทีเรียนี้กินได้ โดยที่ฟาโกไซต์จะใช้ receptor ที่ผิวเซลล์จับกับโปรตีนหรือส่วนจำเพาะบนผิวเซลล์แบคทีเรียเพื่อกลืนกินต่อไปโดยเยื่อหุ้มเซลล์ของฟาโกไซต์จะโอบล้อมแบคทีเรียไว้ ในที่สุด แบคทีเรียก็ถูกกลืนเข้ามาในไซโตพลาซึมของฟาโกไซต์ได้ สุดท้าย แบคทีเรียก็อยู่ในถุงเวสิเคิลที่เรียกเฉพาะว่าฟาโกโซมตัวอย่างฟาโกไซต์ได้แก่แมคโครฟาจ นิวโทรฟิล เดนไดรติกเซลล์ แบคทีเรียที่อยู่ในฟาโกโซมก็จะถูกทำลายโดยการย่อยภายในไซโตพลาซึมของฟาโกไซต์ ฟาโกโซมย่อยตัวเองไม่ได้ กระบวนการย่อยแบคทีเรียมีขั้นตอนและรายละเอียดหลายขั้นตอน แต่จะสรุปอย่างกว้างๆได้ว่าจะมีไลโซโซมเป็นเวสิเคิลที่ภายในบรรจุไลโซไซม์ซึ่งเป็นเอนไซม์หลายชนิด มีทั้งเอนไซม์ที่ใช้ย่อยโปรตีน ย่อยคาร์โบไฮเดรต ไขมัน หรือแม้กระทั่งย่อยกรดนิวคลีอิก จนได้เป็นชิ้นเล็กๆออกมาไลโซโซมจะเข้าไปเชื่อมรวมกับฟาโกโซม แล้วปล่อยเอนไซม์เข้าไปย่อยแบคทีเรีย ส่วนที่เหลือจากการย่อย ชิ้นส่วนที่สำคัญสำหรับภูมิต้านทานคือสายเพปไทด์มันจะเกาะกับโปรตีนชนิดพิเศษ ซึ่งเป็นหัวเรื่องที่จะอธิบายในวิดีโอนี้โปรตีนเหล่านี้จะถูกขนส่งไปที่เยื่อหุ้มเซลล์ แล้วถูกนำเสนอไว้ที่ผิวเซลล์ด้านนอก พร้อมชิ้นส่วนเพปไทด์ของแบคทีเรีย สุดท้ายหลังจากที่แบคทีเรียถูกย่อยแล้ว ที่เยื่อหุ้มเซลล์ของฟาโกไซต์จะมีโปรตีนที่ถูกนำเสนอไว้ที่ผิวเซลล์ ที่มันเกาะกับชิ้นส่วนของแบคทีเรียที่ได้จากการที่แบคทีเรียถูกย่อย คือส่วนที่เป็นสีเขียว โปรตีนที่ทำหน้าที่นำเสนอนี้ มีชื่อเฉพาะเรียกว่า Major Histocompatibility Complex ตัวย่อคือ เอ็ม เอช ซี เรากำลังพูดถึงฟาโกไซต์ที่ในที่นี้ให้เป็นแมคโครฟาจ ซึ่งเมื่อมันย่อยแบคทีเรียแล้ว จะมีโปรตีน เอ็ม เอช ซี มานำเสนอชิ้นส่วนของแบคทีเรีย เอ็ม เอช ซี นี้เป็น Class ทู Complex ของ เอ็ม เอช ซี กับชิ้นส่วนของแบคทีเรียนี้เป็นสิ่งสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันแบบ Cell Mediate ต่อไป นี่คือเหตุผลสำคัญในการที่แมคโครฟาจหรือเดนไดตริกเซลล์จับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมกิน แล้วย่อยมันก็เพื่อจะได้ชิ้นส่วนของโปรตีนหรือเพปไทด์ที่จะเอามานำเสนอโดย เอ็ม เอช ซี Class ทู ไว้ที่ผิวเซลล์ เพื่อให้เซลล์ในระบบ Cell Mediate มากำจัดต่อไป เซลล์ที่เกี่ยวข้องคือ B เซลล์ ให้ B เซลล์อยู่ตรงนี้ ที่มันสร้างจาก bone marrow บนเยื่อหุ้มเซลล์มีแอนติบอดีเกาะอยู่ด้วย แอนติบอดีนี้มีความหลากหลายเท่ากับ สิบ ยกกำลังสิบแบบตรงที่ variable region ของมัน ในส่วนที่ฟาโกไซต์มีกระบวนการฟาโกไซโตซิสนี้เป็นแบบ non-specific เพราะฟาโกไซต์ไม่รู้ว่าแบคทีเรียชนิดไหนหรือไวรัสชนิดไหนมันไม่มีความจำเพาะ แล้ว B cell อยู่ในส่วนที่เป็น specific immune system เพราะส่วน variable region นั้นจำเพาะกับชนิดของแบคทีเรียหรือชนิดของไวรัส ซึ่งมันจำเพาะกับชิ้นส่วน epitope ของเชื้อโรค Epitope คือส่วนหนึ่งของเชื้อโรคที่ variable region รู้จักและจับกินได้ สมมุติว่ามีแบคทีเรียเข้ามาในร่างกายของเรา มันก็จะจับกับ B เซลล์นี้ รอบๆแบคทีเรียมี B เซลล์มากมาย แต่ที่ B เซลล์มีแอนติบอดีที่มี variable region แตกต่างกันออกไป เพราะขณะสร้างแอนติบอดีมีการเข้าคู่โปรตีนที่ส่วนของ variable region แตกต่างกัน จึงทำให้ได้ชนิดที่ต่างกัน แม้ B เซลล์จะถูกสร้างมาจากเซลล์ต้นกำเนิดเดียวกัน สมมุติว่าแบคทีเรียชนิดหนึ่งจับกับ variable region ของ B เซลล์นี้ได้ โดยใช้โปรตีนบางส่วนบนผิวแบคทีเรีย จับกับ variable region คือส่วนที่เรียกว่า epitope เป็นส่วนจำเพาะหรือเป็นเพียงชิ้นส่วนเล็กๆเท่านั้น แต่ epitope นี้จับกับ B เซลล์อื่นๆไม่ได้ และนี่เป็นการกระตุ้น B เซลล์ เมื่อมี epitope มาเกาะก็สามารถกระตุ้น B เซลล์ได้โดยตรง แต่ในบางครั้งก็ต้องมี helper T เซลล์มาช่วยด้วย B เซลล์จึงจะถูกกระตุ้นได้ เมื่อ B เซลล์ถูกกระตุ้นโดย epitope มันจะแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวน แล้วเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่สองอย่าง คือ เป็น memory cell และเป็น plasma cell ซึ่ง plasma cell จะสร้างแอนติบอดีได้มากมายมหาศาล แล้วปล่อยออกมานอกเซลล์ สามารถไปจับกับ epitope ของเชื้อโรคได้ เพื่อให้ฟาโกไซต์มาจับกิน อาจเป็นแมคโครฟาจหรืออาจเป็น dendritic cell ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง แล้วเกิดฟาโกไซโตซิส หลังจากที่ B เซลล์ถูก activate หรือถูกกระตุ้น มันสามารถทำตัวเองให้เหมือนฟาโกไซต์ได้ โดยการกินเชื้อโรคนี้เข้ามาข้างในเซลล์ แล้วย่อยให้ได้ชิ้นส่วนเพปไทด์ที่จะทำหน้าที่เป็น epitope แล้วเกาะกับโปรตีน เอ็ม เอช ซี แล้วก็เอามานำเสนอที่ผิวเซลล์ ดังนั้น B เซลล์เองก็สามารถนำเสนอแอนติเจนได้ โดยโปรตีนชนิดเดียวกันกับของฟาโกไซต์ คือ เอ็ม เอช ซี Class ทู ดังนั้น B เซลล์จึงมีความจำเพาะต่อชนิดของเชื้อโรค ต่อชนิดของแบคทีเรีย และต่อชนิดของไวรัส แต่กรณีฟาโกไซต์มันไม่รู้ว่าเป็นเชื้อโรคแบบใด แต่ก็จะกินมัน ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน หรืออาจจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรีย แต่ยังไงก็ตามทั้งฟาโกไซต์และบีเซลล์ก็กินเชื้อโรคได้ แล้วเชื้อโรคถูกย่อยได้เป็นชิ้นส่วนเพปไทด์ของเชื้อโรคออกมานำเสนอโดย เอ็ม เอช ซี Class ทู ที่ผิวเซลล์เหมือนกัน แล้วเซลล์ทำแบบนี้ได้ก็มีชื่อเฉพาะเรียกว่า Professional เพราะมันเป็นหน้าที่หลักที่ต้องทำ Antigen Presenting Cell ในการนำเสนอชิ้นส่วนเล็กๆที่ได้จากการย่อยเชื้อโรคที่ส่วนใหญ่เป็นโปรตีนนี้ไว้ที่ผิวเซลล์ เซลล์นำเชื้อโรคที่อยู่ภายนอกเซลล์เข้ามาในเซลล์โดยการจับกินเพื่อเอาชิ้นส่วนแอนติเจนเอามานำเสนอไว้ที่ผิวเซลล์ แต่ก็ยังมี Antigen Presenting Cell แบบที่ไม่ใช่ Professional ด้วย ที่จะเอาไว้อธิบายในภายหลัง เรากลับมาดูที่ เอ็ม เอช ซี Class ทู มันจะมีประโยชน์ยังไง Complex ของ เอ็ม เอช ซี Class ทู นี้ Helper T Cell รู้จัก ที่จะตอบสนองต่อไปได้ นอกจาก เอ็ม เอช ซี Class ทู แล้ว ยังมี เอ็ม เอช ซี Class วัน ที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันที่จะอธิบายในวิดีโอต่อไป